มื้อนี้สิมาหาหน่อไม้ไปต้มกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง มีบ่น้อ โอ้ คือมีสองหน่อแล้วพี่น้อง มีสองหน่อ คือหน่อยแท้ล่ะ มีหน่อหนึ่ง มีพุ้นหน่อหนึ่ง มีอีกปะพี่ โอ้ มีอยู่สามหน่อ สี่หน่อ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ เอาไปกินกับ ไปต้มกินกับตำบักหุ่ง นี่ไง พี่ เดี๋ยวได้หาทางเข้ากัน แตนตอดพี่น้อง สอง แตนตอด แตนตอด สองโตพุ้นน่ะ ปาด ปาด พี่น้อง ไล่ก็ยังคาอยู่ โอ้ย แตนตอด แตนตอด เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะพี่น้อง โอ้ เจ็บ ตัวบักใหญ่พุ้นนะพี่น้อง โอ้ เจ็บ เจ็บ พี่น้อง มันแดงเลยนี่ มึงดูนี่ โอ้ เจ็บ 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 ปวดเด้ โตมันอยู่ไสล่ะ หางมันอยู่ไสล่ะพี่น้อง ไม่เด้อ โอ้ย พี่หางมันน่ะ ข้อยก็ว่าอยู่ นี่ แตนตอด คิว หางแตน ก็บ่บอกเขาเนาะ
บ่ได้บอกว่า
โอ้ แล้วว่าตอดสองตัวพุ้นน่ะ พี่น้องดูนี่